ครับผมท่านผู้ชมงวดออกสองแปดตาสายเคยบอกพอเที่ยง สองแปดตรงตรงๆเลยครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เลยเดินทางมาหาตาสาย ตามจริงก็มาอยู่เรื่อยดอกครับ แต่ว่าตาสายเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝัน บ่ค่อยได้พ้อกันแน่ไปเกี่ยวเขาวเกี่ยวหยังจังซี่นะครับผมเนาะก็เลยบ่ได้คลิปตาสาย แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าฝัน ฝันดีเด้ว่าซั่น ฝันดีมีคนมาฮ้องมากระซิบบอกตัวเลข เว้ามาทีละโตทีละโต สิเป็นตัวใดนั่นเรื่องเล่าวสิเป็นจังไดเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้อง ไปสอบถามไปฟังจากปากตาสายได้เนาะครับผมเนาะไปครับบ่หลายยายห่าง เดี๋ยวเราไปฟัง ชัดๆจากปากตาสายได้พร้อมๆกันเลยครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล วี สอง ด้วยนะครับผมเนาะไปครับไปฟังชัดๆเลยครับผม
สวัสดีครับลุงสายสวัสดีครับ ก็มาอยู่เรื่อยอยู่ได้ครับท่านผู้ชมแต่ว่า
เออ แต่ว่าคำ งวดนี้ฝันเห็นเป็นตัวอยู่ แต่ว่าที่แล้วมันมาตัวเดียว ต่อไปมันก็มา มันก็มีตัวตัวเก่ามันน่ะมีมีเด็กเจ็ดสองตัวคนนั้น มันมานั่น
ฝันเห็นอยู่ไสครับนี่
ฝันมันคือมันจักมันจะนั่งอยู่แถวนี้มันเป็นโตขึ้นมาอยู่
มันมันลอยมาเลยบ่ลุงสาย
บอมันเป็นโตปึงกึ่งขึ้นมาสีกับว่ามันสีดำก็อยากออกออกขาวๆก็บ่ออก บานนี้มันก็ออกมาที่แรกเอ้ามันก็มีตัวเดียวเขาว่า บานนี้มันพอดีปั๊บมันมีตัวหนึ่งมาโผล่ขึ้นมาอีกบานนี้
ครับ
ตัวนั้นก็ไม่ได้เก็ตคือเก่าหั่นน่ะ เอ้ามันก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดก็เลยว่า
อืม
เรียกว่าที่แรกว่าสิซื้อตัวนี้เป็นค้าซื้อตัวนี้ร่องไว้ก็น่าว่า นั่นเพราะว่าข้าได้ไปซื้อดอก
เจ็ดเจ็ด
แล้ว เออเจ็ดเจ็ดแต่ว่ามันขึ้นมาที่แรกมันตัวเดียวดิ เอ้าครูมันอยู่ไสมันคือที่บ่มีครูก็เลยว่า
ครับ
พอดีมันโผล่มามันก็ปุ๊บมันก็ เบยออกปั๊บมันก็เห็นครูมันขึ้นมาเลยครับ เห็นไอ้เกียรตัวเก่าอีกขึ้นมาตัวเดียวคือกันขึ้นมา
อืมครับ
แล้วมีตัวมีหันเห็นสองตัวคนนั้นนะ
เจ็ดเจ็ดแต่มันก็เป็นสองเจ็ดเลยนะว่าแอมเนาะ
ครับผม
อืม
แต่ป่าแล้วว่าเมื่อกี้แล้วว่าหยังก็แล้วว่าเจ็ดแปดบ่
เจ็ดแปด
เป็นหยังก็ว่าเจ็ดแปดป้า
อืม
ป้าป้าเราก็ฝันแม่นได้งวด
แต่ แต่ว่าเคยฝันตะกี้มันฝันนั่นมันก็นั่นอยู่ดิ
ผู้เก่าอยู่บ่ครับ
มอมอกับผู้เฒ่าผู้ชายนี่ล่ะ
อ๋อผู้เฒ่าผู้เก่า
แล้วเขาเจ้า คือจังเด่นไปจังไหนล่ะไปไปพ้อเขาเจ้าเพิ่นยก เรียกขึ้นมาแม่นบ่
ครับ
ตัวเดียวเปิดเจอเปิดเจอย่างมาหั่น เอ้าใส่ดอกครูมันก็ได้ว่าเนาะ ครูมันอยู่เทิงเราว่า เอ้ามันอยู่เทิงมันอยู่ตัวใดอยู่เทิงก็คิดว่าแม่นบ่เทิงก็ต้องเป็นหกแม่นบ่ห้ากับหกแม่นบ่ล่ะ
หกห้าห้าหกเขาเต็มเต็ม
เออ อยู่เทิงมันก็ออกมันก็เปี้ยตัวละบาทแม่นบ่มันอยู่เทิง
ครับ
อืม
ตั้งงวดนี่มันมันมาที่ละตัวบ่ลุงสาย
มันที่แรกเห็นตัวเดียว
เห็นเลขเจ็ดตัวเดียว
เห็นแต่เก็ดตัวเดียว วะ มันไปเสียดอกหมูมันก็ได้ว่ามันบ่ มาในเขาดี มันเป็น มั่วๆอยู่มันเป็นบ่ชัดปานใดนะ
ครับ
ตัวตัวที่สอง
ครับ
บานมันก็เป็นเลขเจ็ดอยู่คือกันแต่ว่ามันบ่ชัดแฮงบ่บ่ชัดคือตัวตัวแรก
อืม
ตัวแรกมันสิชัดแฮงกว่ากันนี่เปิดเจออยู่โอ้ยมัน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 เห็นชัดเจนน่ะนะแต่ว่าตัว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 ที่สองมันบ่บ่ชัดปานใดแต่ว่ามันก็
ครับผม อืม
เห็นจักมันเป็นเลขเจ็ดอยู่มันก็บ่ชัดน่ะนะนี่ที่เป็นตัวเพี้ยนเป็นตัวอื่นนำบ่วะ
เพี้ยนเป็นตัวไหนครับ
เป็นตัวไหนลุงสาย
จังว่านี่แหล้ว
เอาส่วนตัวส่วนตัวลุงสายนี่คิดว่ามันจะเป็นตัวไหนอีกตัวที่สองนั่น
จังว่าคันคันมันคิดว่านี่มันสิมาเป็นตัวเป็นเจ็ดคือเก่ามันบ่ก็ว่าอยู่เด้แต่ว่าคันมันเพี้ยนออกไปได้นี่มันก็สิเป็นหกคนน่ะ
เป็นหก
อืมคันมันออกคันมันคันมันลงนะ
เป็นหกเจ็ดจังสี่บ่ครับ
เออมันเป็นหกเป็นเจ็ดหกไปจังได
โอ้เป็นเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดจังสี่บ่
เออเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดจังซี่
อืม
ลุงสายมักฝันขึ้นเด้เคยมาเอาตัวเลขกับลุงสายนะแต่ว่าเอสเจ็ดหรือเจ็ดแปดก็ได้
โอ้มันมักฝันคืน
อืม
แม่นฝันขึ้น
อืม
ฝันขึ้นแต้มหนึ่งอะนะ
ถ้าฝันคืนมันก็เป็นเจ็ดแปดเนาะ
มัน
แปดแม่น
มันก็สิเป็นเจ็ดแปดคือยายเราว่าก็ว่าจ้ะ
ครับ
นี่เรา
เลขลุงสายเนี่ยจะขึ้นตัวหนึ่ง
ว่าแสดงว่าป้าเราสังเกตตัวเลขของ
แม่น
ลุงสายอยู่เด้
ครับสังเกตตลอดถ้าเวลาฝันนะจะขึ้น
อืม
เพิ่นถึงบอกว่าเจ็ดแปดว่าซั่น
แต้มหนึ่ง ครับ
อ๋อมันจะเป็นจังซี่บ่บ่าวเตี้ย
ครับเพราะว่าเคยมาเอากับขึ้นตัวหนึ่งเนาะลุงอ๋อ
เออขึ้น
มาป่าเนาะครับแมน
ขึ้นมันมันจะขึ้นตัวหนึ่งตัว
อืมเอาใส่มันก็น่าสิเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดจังซี่เนาะ
ขึ้นเพิ่ม
เออมันสิเป็นมันสิมันก็สิออกใกล้ๆกันหั่นน่ะคันมันสิออกแม่นบ่ล่ะ
ลุงสายเนาะ อื มครับผม
มันบ่ไปไกลดอก
อืม
คันมันออก
แต่ว่างวดนั้นก็เขาอยู่เด้งวดที่เฮามาเอาตอนนั้นเนาะบ่าวเตี้ยเนาะ
เข้า ครับ
เขาอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นมาก็บ่ได้มาหลายงวดอยู่เนาะ
ครับสองงวดครับบ่ได้มา
มันมันมันเป็นอีหยังเนาะลุงสายบอกว่าเห็นเลขห้ากับเลขสองเลขแปดนี่ไปคับค่ายคับค่ายไปแวบมาว่าซั่น
ครับเด็ก แปดแวบๆแปดแวบๆแวบๆนะ
เออมันเป็นมันเป็นเป็นห้าเป็นห้าแปดสอง
ห้าแปดสองบ่
มันมันออกสองแปดครับงวดที่ออกสองแปดนะเ
เออเรียกกัน
อื
ห็นแปด
ม <laughs>
แวบๆมากนะลุงสายเห็นสองหาก็ไม่แปดแวบๆมา
แต่ว่ามันบ่ชัดที่ละบาดนี่ตัวมันตัวดังมันตัวหนึ่งมันบ่ชัดบาดนี่
ครับ
แต่ว่าก็มาอีหลีเนาะ
มันก็มาอีหลีมันก็มามันก็นั่นอยู่มันเป็นเป็นช่วงมันเป็นสามตัว
ครับ
ครับเป็นสามตัวอยู่แต่ว่าคันตัดเลนก็เข้า
แต่ว่างวดนี้มันเป็นสองตัว
อืมแ
ครับสอง
มัน
ต่
ตัว
เห็นสองตัว
ครับงวดนี้ลุงสายก็เลยว่าน่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดบ่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดจังซี่บ่ครับ
คิดว่าว่าซั่นแหล้วแต่ว่ามันหลายปีเด้บ่ออกเจ็ดเจ็ดนี่เนาะ
โดนอยู่แล้วเลขเลขเลข
สมัยแต่มันนั่งอยู่อั่นบ้านหนองบังนี่เลขเจ็ดเจ็ดเขาเจ้าเขาเจ้าดังตะกี้มันออกเจ็ดเจ็ดออกนำกันอยู่สองเที่ยวสามเที่ยวผู้ได้ปีนั้น
ครับ อื ม
มันหลายปีแล้วว่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เลขตองบ่ค่อยออกเนาะบ่าวเตี้ยเนาะโดนเลยเด้
ครับโดนนะครับ
โดนน่ะบ่ออกเลขตองเอาเป็นว่างวดนี้ลุงสายจะมักอยู่
มันมีมีเออมีเท่ามีเท่านั้นน่ะ
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปด
แม่นครับ
เท่านั้นล่ะ
ถ้ามันขึ้นถ้ามันลงจะเป็นเจ็ดหกจังซี่บ่
ถ้ามันขึ้น เออคันมันลงเฮาก็กันมันไว้
ครับ
ลงเขาขึ้นเท่านั้นตัว
อืมครับ
สาม
เวียน
ผมเนาะ
หางแค่เนาะครับเนาะ
เวียนเวียนข้างมันไว้เท่านั้นตัวเนาะ
ครับหางไว้ฝันขึ้นฝันลง
นั่นจังซี่น่ะเห็นบ่อันบักกันห้าสองแปดนั่น
ครับ
มันมันสิมาไปมันสิไปตัวไหนสิซื้อสองแปดหรือสิซื้อห้าสองก็ยังว่า
อืม
เห็นบ่มันมันไปออกใส่
สอง
ออก
สองแปด
แปดครับออกสองแปดแวบๆนะครับ
สองแปดครับผมงวดนั้น
อืม
ลุงสายบอกสองแปด
อืม
ป้าแล้วบอกหกเจ็ดเข่าเต็มเต็มเลยงวดนั้นก็ได้
เขาเขาทั้งหลังบนเลยครับ ครับ หลัง
อ้าว เนาะ
ครับครับ
ก็สิประมาณนี้แม่นบ่ลุงสาย
แล้วเท่านั้นน่ะมันมีเท่านั้นมันเห็นเท่านั้นดี
ถ้าให้ซื้อ ถ้าให้ซื้อก็ให้ซื้อเจ็ดเจ็ด
เท่านั้นเดี๋ยวคันมันผมซื้อผมก็
ขันมันขึ้น
ลอตเตอรี่ผมก็สิไปซื้อเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกไปท่านเนี่ย
<laughs> อ่า
เจ็ดแปดไปท่านเนี่ย
อ่า เอาอย่างนี้ของเฮาเอาตัวเลขให้ลุงสายยกให้พี่น้องในเบื้องแน่ นี่ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของตาสายเนาะครับผมเนาะ
นี่นี่นะครับ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของคุณตาสายเนาะครับผมเนาะตาสายหรือว่าลุงสายครับผมบอกว่าเห็นเลขเจ็ดลอยมาครั้งแรกเห็นตัวเดียวเด้แต่ว่าลอยมาอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าเป็นล่างๆเพราะว่าไข่ๆก็ยังมันออกสองแปดงวดออกสองแปดเลยเพราะว่าก็เห็นล่างๆเนาะมันก็ว่าใส่กับซื้อขึ้นเสียลงไว้น้ำในเด้อผมว่า คันขึ้นก็แม่นเจ็ดแปดคันแม่นลงก็เจ็ดหกเนาะครับผมเนาะแต่ว่าตาสายบอกว่ามักเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดเนาะอ้าวต้องไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับตัวเลขก็บ่หลายดอกครับผมเจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดแปด ครับผม อ่ะท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีดวงนะครับผมเนาะให้มีโชคถือสองตัวกับตัวเลขของตาสายครับผมได้จับเงินกันสุผู้ทุกคนเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็น
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานจิตบ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมังมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา